No, no, no.
พอแล้วนะ
What work? What's that? What's that?
ไหน
What's that? No.
เรียกแม่ครับก่อน
No.
ถ้าไม่เรียกก็ไม่ได้
No.
แม่ครับ เอาถ้าไม่เรียกก็ไม่ได้
No.
นั่งก่อน ให้เรียกแม่ก่อน แม่ครับ รอคอยมากใช่ไหมเนี่ยอ่ะเห็นไหมไอนายโอเนอะนายแค่นี้นะ ไม่ให้นะ
Yeah.
แค่นี้พอนะ ไม่เอาอีกแล้วนะ
Yeah.
แค่นี้นะ จ้าก่อน จ้าสวยๆ
Da.
เรียกแม่ครับก่อน โอ้โอ้ความสุขของคุณเนอะ Happy you happy หมดแล้วจบ
La da da. What's that?
มีความสุขแล้วก็ร้องเพลง singing โอ้
Ow.
วีเอาอ่ะ
Flower.
โอ้
They.
Enough genug super
Where?
พอแล้ว เอ้า เอาหมดก่อนเหรอ นึกว่าพอแล้ว โอเค bye bye <laughs>